ยินดีต้อนรับพี่น้องทุกท่านนะคะ เข้าสู่การนมัสการในวันนี้นะคะ ก็ ใน พระคัมภีร์นะคะบอกไว้ว่าให้เราโมทนาขอบพระคุณทุกสิ่งทุกอย่างที่พระเจ้าให้เรา เพราะว่า พระคุณของพระเจ้านั้นล้ำเลิศและก็ประเสริฐยิ่งนะคะ อยากให้เรามานมัสการแล้วก็โมทนาขอบพระคุณพระเจ้าด้วยบทเพลงนี้ค่ะ โมทนาขอบพระคุณพระเจ้าค่ะ โมทนาขอบพระคุณพระเจ้า เพราะพระองค์ได้ทรงกระทำสิ่งมากมาย โมทนาขอบพระคุณพระเจ้า เพราะพระองค์ได้ทรงกระทำสิ่งมากมาย โมทนาขอบพระคุณพระเจ้า เพราะพระองค์ได้ทรงกระทำสิ่งมากมาย โมทนาขอบพระคุณพระเจ้า เพราะพระองค์ได้ทรงกระทำสิ่งมากมายทานน้ำและเหล่าฝูงปลาหมู่นกในท้องฟ้าไกลถูกบันดาลอย่างสวยงามโดยพระองค์ ในพระทัยเต็มด้วยรักจับผงคลีด้วยพระหัตถ์ใส่ลมปราณของพระองค์ในตัวเรา โมทนาขอบพระคุณพระเจ้า เพราะพระองค์ได้ทรงกระทำสิ่งมากมายโมทนาขอบพระคุณพระเจ้า เพราะพระองค์ได้ทรงกระทำสิ่งมากมาย ความดีงามรักมั่นคงติดตามเราไปทุกวันนำพาใจให้รู้ทรงเดินเคียงข้าง รดน้ำหล่อเลี้ยงหัวใจทรงฟื้นฟูกำลังใหม่ไม่ขาดสิ่งใดเมื่อเรามีพระองค์ โมทนาขอบพระคุณพระเจ้า เพราะพระองค์ได้ทรงกระทำสิ่งมากมายโมทนาขอบพระคุณพระเจ้า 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 เพราะพระองค์ได้ทรงกระทำสิ่งมากมาย ในสองโครินธ์บทที่ห้านะคะบอกไว้ว่า เพราะฉะนั้นตั้งแต่นี้ไปเราจะไม่พิจารณาใครตามมาตรฐานของโลกแม้ว่าเมื่อก่อนเราเคยพิจารณาพระคริสต์ตามมาตรฐานของโลกก็จริงแต่เดี๋ยวนี้เราจะไม่พิจารณาพระองค์เช่นนั้นอีก ฉะนั้นถ้าใครอยู่ในพระคริสต์เขาก็เป็นคนที่ถูกสร้างใหม่แล้ว สิ่งสารพัดที่เก่าๆก็ล่วงลงไปนี่แน่กลายเป็นสิ่งใหม่ทั้งนั้น สิ่งทั้งหมดนี้เกิดจากพระเจ้าผู้ทรงให้เราคืนดีกับพระองค์โดยทางพระเยซูคริสต์และประทานพันธกิจในเรื่องการคืนดีนี้ให้แก่เรา ตั้งแต่วินาทีแรกที่เราได้มารู้จักกับพระเจ้านะคะ เราก็เชื่อว่าพระเจ้าทรงเปลี่ยนแปลงหลายๆอย่างในชีวิตของพี่น้องไป เราอาจจะเคยเป็นคนบาปที่ทำบาปมามากมาย แต่เราเชื่อว่าเมื่อเรามาอยู่กับพระองค์แล้ว เราจะเป็นคนที่ดีขึ้น อยากให้เรามาร้องเพลงนี้ด้วยกันค่ะเปลี่ยนชีวิตค่ะ ในเวลาที่ชีวิตเจอกับสิ่ง ร้ายๆในเวลาที่ฉันหลงไปจากทางแสนไกล ในเวลาที่เดียวดายมันไม่เหลือใครใคร ฉันยังมีพระเยซูอยู่ไม่ไกล กลับมาหาทางพระองค์ขอฝากชีวิตไว้ จะไม่หันไปทางเดิมนับจากวันนี้ไป กลับมาเดินทางพระองค์ทำด้วยความเต็มใจ ไม่ต้องการไม่อยากเป็น เหมือนเดิมให้พระเยซูเปลี่ยนชีวิต ทุกพระองค์ทรงช่วยได้เชื่อในความรักที่ทรงไถ่ฉัน ให้พระเยซูเปลี่ยนชีวิตทุกเวลาและทุกวัน ฉันขอติดตามยึดมั่น ในพระองค์ และจะไม่เป็นเหมือนคนเดิม กลับ มาหาทางพระองค์ขอฝากชีวิตไว้ จะไม่หันไปทางเดิมนับจากวันนี้ไป กลับมาเดินทางพระองค์ทำด้วยความเต็มใจ ไม่ต้องการไม่อยากเป็น เหมือนเดิม ให้พระเยซูเปลี่ยนชีวิต รู้พระองค์ทรงช่วยได้ เชื่อในความรักที่ทรงไถ่ฉัน ให้พระเยซูเปลี่ยนชีวิต ทุกเวลาและทุกวัน ฉันขอติดตามยึดมั่น ในพระองค์และจะไม่เป็นเหมือนคนเดิม ให้พระเยซูเปลี่ยนชีวิต รู้พระองค์ทรงช่วยได้ เชื่อในความรักที่ทรงไถ่ฉัน ให้พระเยซูเปลี่ยนชีวิต ทุกเวลาและทุกวัน ฉันขอติดตามยึดมั่น ในพระองค์และจะไม่หัน ไปจาก ทางพระองค์ ฉันจะไม่เป็นเหมือนคนเดิม
ขอบคุณพระเจ้านะคะในพระธรรมสองโครินธ์บทที่ห้าข้อที่สิบเจ็ดนะคะกล่าวไว้ว่า ฉะนั้นถ้าใครอยู่ในพระคริสต์เขาก็เป็นคนที่ถูกสร้างใหม่แล้วสิ่งเก่าๆสารพัดก็ล่วงไปนี่แน่กลายเป็นสิ่งใหม่ทั้งนั้น พี่น้องคะพี่น้องสิ่งสารพัดทั้งหมดนี้เกิดจากพระเจ้าผู้สร้างฟ้าสวรรค์และแผ่นดินโลกและชีวิตของเราเองก็ถูกสร้างมาจากพระเจ้านะคะในหัวข้อชีวิตใหม่ในพระเยซูคริสต์ข้าพเจ้าแบ่งออกเป็นสามประการนะคะประการหลักแรกก็คือ การถูกสร้างใหม่นะคะชีวิตเราเมื่อรับเชื่อในพระเยซูคริสต์แล้วเราได้ถูกสร้างใหม่จาก พระเจ้าแล้วนะคะเราได้รับการไถ่บาปเราได้รับการอภัยโทษบาปจากพระเจ้าแล้วเพราะว่า บาปที่เราทำเอาไว้ตั้งแต่อดีตหรือปัจจุบันแต่พอเรามารับเชื่อในพระเยซูคริสต์พระเยซูคริสต์ได้ ไถ่บาปแทนเราแล้วแล้วก็มนุษย์ทุกคนแล้วนะคะดังในพระธรรมยอห์นบทที่หนึ่งข้อที่สิบสองและสิบสามนะคะกล่าวไว้ว่า แต่ทุกคนที่ยอมรับพระองค์คือคนที่เชื่อในพระนามของพระองค์นั้นพระองค์ก็จะประทานสิทธิ์ให้เป็นบุตรของพระเจ้าซึ่งในฐานะนั้นพวกเขาไม่ได้ไม่ได้เกิดจากเลือดเนื้อหรือกามหรือความประสงค์ของมนุษย์แต่เกิดจากพระเจ้านะคะชีวิต christian ก็เช่นเดียวกันค่ะพี่น้องเมื่อเรารับเชื่อในองค์พระเยซูคริสต์แล้ว นะคะแล้วเราก็จะได้ถูกชำระบาปพอชำระบาปแล้วเราก็ได้รับชีวิตใหม่นะคะไม่ต้องเอ่อ ไม่ต้องแบบหมายถึงว่าไม่ต้องเสียชีวิตไปแล้วแล้วเราจะมาเกิดใหม่อะไรอย่างนี้ไม่ใช่นะคะแต่ชีวิต christian เมื่อเรารับเชื่อแล้วเราได้รับการชำระชำระบาปแล้วนั่นแหละค่ะคือชีวิตใหม่ที่เรามีอยู่ในพระเยซูคริสต์นะคะ ประการที่สองสิ่งเก่าๆก็ร่วงไป นะคะในพระธรรมโรมบทที่หกข้อที่สามและสี่กล่าวไว้ว่า ท่านทั้งหลายไม่รู้หรือว่า เราผู้ได้รับบัพติศมาเข้าในพระเยซูคริสต์ก็ได้รับบัพติศมานั้นเข้าในการตายของพระองค์เพราะฉะนั้นเราจึงถูกฝังไว้กับพระองค์แล้วโดยการรับบัพติศมาเข้าในการตายนั้นเพื่อว่าเมื่อพระบิดาทรงให้พระคริสต์เป็นขึ้นจากตายโดยพระสิริของพระองค์แล้วเราก็จะได้ดำเนินชีวิตใหม่ด้วยเหมือนกันนะคะพี่น้องการตายของเราในที่นี้หมายถึงว่า เนื้อหนังเราได้ตายไปแล้วพอเราได้เข้ามาอยู่ในพระเยซูคริสต์พระเยซูคริสต์ก็จะสร้างเราขึ้นใหม่นะคะไม่ว่าจะเป็นจิตใจ สมัยก่อนเมื่อก่อนนี้ที่นิสัยเราไม่ดีนิสัยคิดจะทำร้ายอะไรต่างๆนะคะแต่พอเรามาอยู่ในพระเยซูคริสต์พระเยซูคริสต์จะค่อยๆสร้างเราขึ้นใหม่นะคะนิสัยเก่าๆนั้นก็จะค่อยๆหายไปล่วงไปจากที่เราเคยโกรธเคยเกลียดหรือเคยต่อว่านินทาผู้อื่นนะคะพระเจ้าก็จะค่อยๆนำสิ่งเหล่านั้นออกไปจากชีวิตของเราเราก็จะมีชีวิตขึ้นใหม่ในองค์พระเยซูคริสต์นะคะประการที่สามนะคะ ชีวิตเราก็จะได้รับสิ่งใหม่นะคะสิ่งใหม่ในที่นี้ก็คือ ชีวิตนิรันดร์นะคะชีวิตนิรันดร์ที่เราได้รับก็คือตลอดไปเลยนะคะพี่น้องถึงแม้ว่า สิ้นสุดความตายแล้วชีวิตเนื้อหนังของเราจะได้ถูกฝังไปเป็นเถ้าถ่านเป็นอะไรแล้วแต่ จิตวิญญาณของเรา จะไปอยู่กับพระเจ้าคือเราจะมีชีวิตใหม่ชีวิตนิรันดร์นะคะพี่น้องเพราะฉะนั้นใน ชีวิตของเรา ชีวิตใหม่ในพระเยซูคริสต์นี้นะคะก็ขอหนุนใจพี่น้องนะคะจาก หัวข้อนี้นะคะการที่เราได้รับเชื่อในองค์พระเยซูคริสต์ สิ่งเก่าๆก็ล่วงไปแล้วเราได้รับสิ่งใหม่ๆแล้วพี่น้องเมื่อเราอยู่ในพระเยซูคริสต์ให้เราพร้อมที่จะดำเนินชีวิตนะคะด้วยการทรงนำที่มีพระเยซูคริสต์เป็นศูนย์กลางในชีวิตของเรานะคะไม่ว่าจะเป็นสิ่งใดก็ตามที่เข้ามา ทำให้เรามีปัญหาทำให้เราประสบพบเจอกับปัญหาอุปสรรคต่างๆแต่พระเยซูคริสต์ผู้อยู่ในชีวิตของเรานะคะจะเป็นผู้นำเราเป็นผู้ช่วยเหลือเราให้ผ่านสถานการณ์ทุกข์ยากลำบากนั้นไปได้ด้วยดีนะคะก็ขอหนุนใจพี่น้องนะคะผู้ที่ยังไม่ได้ รู้จักกับพระเยซูคริสต์นะคะก็เมื่อได้ฟังข่าวประเสริฐนะคะไม่ว่าจะจากที่ใดก็ตามนะคะ ให้ท่านพร้อมนะคะที่จะเข้ามาเรียนรู้และมารับรู้ใน ชีวิต ที่จะถูกสร้างขึ้นใหม่ในพระเยซูคริสต์นะคะพี่น้องก็ขอบคุณพระเจ้านะคะขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านค่ะ